ยินดีต้อนรับสู่ Jolly Meal Explained พื้นที่ที่เราคุยเรื่องอาหารด้วยวิทยาศาสตร์แบบไม่ตัดสิน ไม่บอกว่าควรกินอะไร แค่ช่วยให้เข้าใจร่างกาย แล้วการตัดสินใจเป็นของคุณเสมอค่ะ เคยไหมคะ อาหารที่เหลือจากเมื่อวาน ไม่ว่าจะเป็นสตู พะโล้ หรือพิซซ่าชิ้นสุดท้ายในตู้เย็น พอกินวันนี้กลับรู้สึกว่าอร่อยกว่าเดิม ทั้งที่สูตรก็เหมือนเดิม เครื่องปรุงก็เท่าเดิม แต่รสชาติมันเข้าที่มากขึ้น แล้วคำถามของ อี พี นี้คือ อาหารมันอร่อยขึ้นจริงๆ หรือเป็นเพราะเราเปลี่ยนไปหลังเวลาผ่านไป อย่างแรก ต้องบอกก่อนว่าอาหารบางอย่างอร่อยขึ้นจริงค่ะ ไม่ได้คิดไปเอง เหตุผลแรกก็คือเวลา เมื่ออาหารมีเวลาอยู่ด้วยกัน เครื่องปรุง น้ำซุป ไขมัน จะค่อยๆซึมเข้าเนื้ออาหาร รสชาติที่เมื่อวานยังแยกกันอยู่ วันนี้เริ่มคุยกันรู้เรื่องค่ะ เหตุผลที่สอง ไขมันเป็นพาหนะของรสชาติ ไขมันช่วยพากลิ่น พารส ให้กระจายทั่วจาน พอค้างคืน รสเค็ม หวาน เปรี้ยว อูมามิ มักจะ balance ขึ้น เหตุผลที่สามก็คือ กลิ่นและรสได้จัดระเบียบใหม่ ตอนทำเสร็จใหม่ๆ กลิ่นอาจจะแรง รสเด่น บางอย่างอาจจะแย่งกันพูด แต่พอเวลาผ่านไป ทุกอย่างเริ่มนิ่งขึ้น ชัดขึ้น และกลมกล่อมขึ้น เพราะฉะนั้น อาหารบางอย่าง โดยเฉพาะพวกแกง สตู ซอส หรืออาหารที่มีน้ำ จึงอร่อยขึ้นจริงในวันถัดไปค่ะ แต่ตรงนี้สำคัญมากนะคะ ไม่ใช่อาหารทุกอย่างจะดีขึ้นหลังค้างคืน อาหารที่พึ่งพาความกรอบ ความสด หรือเนื้อสัมผัสเบาๆ มักจะเสีย texture ของทอดบางอย่างจะนิ่ม แป้งจะอมน้ำ ผักสดบางชนิดจะเริ่มช้ำ เพราะฉะนั้นคำว่าอร่อยขึ้น ไม่ได้มาจากเวลาอย่างเดียว แต่มาจากประเภทของอาหารด้วยค่ะ หลายคนอาจเคยได้ยินคำว่าอาหารค้างคืนไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วพอได้ยินแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกผิดกับกับข้าวเมื่อวาน หรือข้าวกล่องที่เหลือ แต่ถ้าเราดูงานวิจัยให้ดีนะคะ จะพบว่าสิ่งที่เขากำลังเตือนจริงๆ ไม่ใช่เรื่องค้างคืนอย่างเดียว แต่คือเรื่องความปลอดภัยของอาหาร ปัญหาไม่ใช่เวลา แต่คือวิธีเก็บค่ะ ถ้าอาหารวางไว้นอกตู้เย็นนาน อุณหภูมิไม่เหมาะ อุ่นซ้ำหลายรอบ ความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้น แต่นั่นต่างจากชีวิตจริงของคนส่วนใหญ่ ที่ทำกับข้าว ปล่อยให้เย็น แช่ตู้เย็น แล้วอุ่นกินวันถัดไป ในกรณีแบบนี้นะคะ ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพสำหรับคนทั่วไปค่ะ งานวิจัยหลายชิ้นยังทำในบริบทโรงอาหาร หรืออุตสาหกรรม ซึ่งไม่เหมือนหม้อแกงในตู้เย็นบ้านเราค่ะ เพราะฉะนั้น วิทยาศาสตร์ไม่ได้บอกให้เรากลัว แต่มันช่วยให้เราเข้าใจเงื่อนไขขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่มักทำให้เรากลัวอาหารค้างคืน คือคำบนแพ็กเกจ อย่างคำว่า best before หรือบริโภคก่อน และคำว่า use by expiry date ก็คือวันหมดอายุนะคะ หลายคนเห็นแล้วรู้สึกทันทีว่า หมดแล้วกินไม่ได้แน่ๆ แต่จริงๆแล้วคำพวกนี้ไม่ได้มีความหมายเดียวกัน best before ไม่ได้แปลว่าห้ามกินหลังจากนี้ แต่มันหมายถึงช่วงเวลาที่คุณภาพที่ดีที่สุด รสชาติอาจไม่เหมือนเดิม แต่ไม่จำเป็นต้องอันตรายทันทีค่ะ ส่วน use by หรือ expiry date จะเกี่ยวกับความปลอดภัยมากกว่า โดยเฉพาะอาหารที่เสียง่ายอย่างเนื้อสด นมสด เพราะฉะนั้นวันที่บนกล่องเป็นข้อมูลหนึ่ง ไม่ใช่คำตัดสินสุดท้าย ประสาทสัมผัสของเราอย่างกลิ่น สี เนื้อสัมผัสก็ยังสำคัญมากค่ะ วิทยาศาสตร์ไม่ได้บอกให้เราเชื่อแค่ป้าย แต่มันสอนให้เราใช้ข้อมูลหลายอย่างร่วมกัน นอกจากอาหารเปลี่ยน อีกอย่างที่เปลี่ยนก็คือเรา วันถัดมาเราอาจจะไม่รีบ ไม่หิวจัด ไม่เครียดเท่าเมื่อวาน ความคาดหวังของเราก็ลดลง ประสาทรับรสของเราก็สงบขึ้น บางทีสิ่งที่อร่อยขึ้นอาจจะไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นบริบทและจังหวะของชีวิต คำถามที่คุณอาจจะถามตัวเองนะคะ วันนี้เรากินด้วยอารมณ์แบบไหน เรากำลังกินเพราะหิว หรือเพราะอยากพัก ไม่มีคำตอบถูกผิดนะคะ มีแต่คำตอบที่ซื่อกับตัวเองในวันนั้น เพราะฉะนั้นถ้าวันไหนคุณเปิดตู้เย็นแล้วเห็นกับข้าวเมื่อวาน คุณไม่จำเป็นต้องรีบถามว่า มันไม่ดีต่อสุขภาพใช่ไหม แต่อาจจะถามคำถามที่ใจดีกว่านั้นว่า เราเก็บมันดีไหม มันยังดูโอเคอยู่ไหม กลิ่น รส เนื้อสัมผัสเป็นยังไง งานวิจัยไม่ได้มีไว้ให้เรากลัวชีวิตประจำวัน แต่มันมีไว้เพื่อช่วยให้เราเข้าใจเงื่อนไขมากขึ้น บางอย่างอร่อยขึ้นเพราะเวลา บางอย่างปลอดภัยขึ้นเพราะความใส่ใจ และระหว่างความอร่อยกับความสบายใจ เราไม่จำเป็นต้องเลือกด้วยความกลัว เวลาไม่ได้ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเสมอไป แต่มันมักทำให้สิ่งเดิมลงตัวขึ้น และไม่ว่ามื้อถัดไปคุณจะเลือกกินหรือไม่กินทั้งสองอย่าง ก็ยังเป็นการเลือกที่ดีได้ค่ะ ถ้ามันมาจากความเข้าใจและไม่ใช่ความกลัว แล้วพบกับ Jolly Meal Explained ได้ใหม่ในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย